บิว บิว บักบิว บักบิว บิว มึงสิคานอนเล่นแต่เกมอยู่หั้นบ่ พู้นลุกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพู้นบ่เป็นติ
อีกจักหน่อยก่อนแหน่ ข้อยเล่นเกมอยู่
มึงสิบ่สร้างหยังเลยบ่แต่ละมื้อนี่
เฮ้อ จักมันจ่มหยังเนาะยายนี่ น่าเบื่อน่ารำคาญ
ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ทันจ่าย หนี้ก็หลาย จักสิเฮ็ดจั่งใดน้อชีวิตนี้ ลูกก็บ่ได้เรื่อง บ่ได้เวียกบ่ได้งาน
ยาย เจ้าออกมา ยาย เจ้าจ่ายเงินมาฮอดมื้อจ่ายแล้ว เจ้าบ่จ่ายมื้อนี้ มื้อหน้าเจ้าก็ได้จ่ายคือเก่า คันบ่จ่ายข้อยสิเอาปืนมายิงเจ้าเดี๋ยวนี้
มื้ออื่นได้บ่ลูก แม่บ่ทันได้มีอยู่
ถ้าเจ้าบ่จ่ายมื้ออื่น เจ้าตาย
แม่ เจ้าไปติดหนี้อิหยัง เจ้าเว้าให้ข้อยฟังได้บ่
ช่วงหนึ่งแม่ติดไพ่ แม่ไปยืมผู้นั้นผู้นี้มา
เอ๊ สิหาเงินมาช่วยยายเฮ็ดหนี้จั่งใดดีวะ เงินส่ำนี้คือสิพอแล้วล่ะ
โอ๊ย สิไปหาเงินแต่ไสมาใช้หนี้ให้ทันน้อ หึ บิวโอนเงินมาผิดบ่วะ ไปถามมันเบิ่งก่ะนะ
แม่เอาเงินหล้าไปใช้หนี้ก่อน
ขอบใจหลายหลายเด้อลูก ถ้าบ่มีลูกแม่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด